ในที่สุดก็ Here we go กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ วิกตอร์ เยเคเรสกับอาร์เซนอลนะครับข่าวมาเมื่อวันก่อนโอ้โหก็นำมาซึ่งความปลื้มปิติยินดีกระดีกระดาปิดปี้ปิด ของกองเชียร์ปืนโตทุกหมู่เหล่าเลยนะครับรายละเอียดก็คือ วิกตอร์ เยเคเรสนะครับเซ็นสัญญาห้าปีกับอาร์เซนอลค่าตัวนะครับถ้าเป็นยูโรก็ รวมทั้งสิ้นนะฮะรวม add-on ด้วย เจ็ดสิบสาม จุดห้า ล้านยูโรแบ่งเป็นการจ่ายเงินให้กับ Sporting Lisbon นะฮะก็ หกสิบสามจุดห้า ล้านยูโรแล้วก็บวก add-on อีกสิบล้านยูโรถ้าเป็นตีเป็นเงินปอนด์ของอังกฤษนะฮะเจ็ดสิบสามล้านยูโรก็ตกอยู่ที่ประมาณ หกสิบสามล้านปอนด์หกสิบสี่ล้านปอนด์ก็ถือว่า ไม่ได้ว่ารุนแรงน่าเกลียดอะไรโอ้โหเห็นแล้วก็อิจฉาทีเนี้ยถามว่าทำไมมันถึง ยืดเยื้อคาราคาซังระดับมหากาพย์แทบไม่ต่างจากการ ซื้อตัวไบรอันเอมเบอร์โมจากเบรนท์ฟอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนี่ก็เหมือนกันนะครับตกเป็นข่าว นะเยเคเลสกับอาร์เซนอลเนี่ยเป็นข่าวกันมาต้องนานนมนะฮะสุดท้ายเนี่ยนะก็ยื้อไปยื้อมาชักเข้าชักออกเดี๋ยวจะย้ายเดี๋ยวไม่มาเดี๋ยวมีข่าวนู่นนี่นั่นนะฮะ และสุดท้ายก็ย้ายมาเซ็นสัญญากันนะครับเดี๋ยวจะมีการเซ็นสัญญากันจนได้นะครับก็ที่มันยืดเยื้อก็ด้วยเจ้าของทีม Sporting Lisbon นะฮะประธานสโมสรทีมยักษ์ใหญ่แห่งโปรตุเกสเนี่ยเขาก็ เอานะก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะครับเพราะว่าจะไปเอาศูนย์หน้าดาวยิงนะฮะคนสำคัญเลยเป็นดาวยิงระดับตีนมหาวินาศมันก็ต้องมันก็ต้องมีดึงดึงกันหน่อยนะฮะไม่ใช่ว่าปล่อยออกมาง่ายๆนะครับก็จนกระทั่งอ่ะคิดง่ายๆนะครับว่า เยเคเลสอ่ะ ถึงขนาดอยากย้ายมาอาร์เซนอล ถึงขนาดไม่ยอม กลับไปรายงานตัว ไม่ยอมกลับไปฝึกซ้อมคือพูดง่ายๆว่าเฮ้ย ถ้าไม่ขาย กูก็ไม่เล่นนะฮะถ้าไม่ขายกูก็ไม่เล่น กว่าจะเจรจากว่าจะตกลงกันได้เนี่ยสุดท้ายมันก็มา มาออกที่ เอเย่นของเจ้าตัวนะครับคือ ไม่ยอมรับเงินค่านายหน้า สามจุดห้า ล้านปอนด์ก็คือพูดง่ายๆว่า ให้อาร์เซนอลเนี่ยเอาไปจ่ายให้กับ Sporting Lisbon ได้แบบเต็มๆเลยเต็ม max เลยก็คือ เจ็ดสิบสามจุดห้า ล้านยูโรนะฮะส่วนคือคือก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าอาร์เซนอลพร้อมจ่ายแค่ รวม add-on แค่เจ็ดสิบล้านยูโรคือแบ่งเป็น หกสิบล้านนะค่าตัวแล้วก็บวก add-on อีกสิบล้านยูโรนะครับแต่ ไอ้แค่สามล้านห้าเนี่ย สปอร์ติ้งลิสบอนแม่งไม่ยอมเว้ย <laughs> แม่งไม่ยอมนะฮะ นะก็กลายเป็นว่า เอเย่นของเขายอมเสียสละไม่รับค่านายหน้าเพื่อที่จะให้วิกตอร์เยเคเลสเนี่ยลูกค้าของตัวเองเนี่ยนะฮะ นักเตะที่ตัวเองดูแลเนี่ย ได้ย้ายทีมอย่างสมใจ ฟอร์มการเล่นของกองหน้าทีมชาติสวีเดนผู้นี้นะฮะก็ต้องบอกว่าเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ย มันร้อนแรง ดุจไฟบรรลัยกัลป์เลยนะครับลงเล่น นะให้กับสปอร์ติ้งลิสบอนทั้งหมดเนี่ยห้าสิบสองนัดกระทุ้งตะข่ายต้องใช้คำว่ากดแบบไม่เหลือซาก นะ ห้าสิบสี่ประตู โอ้โหคิดเอาแล้วกัน ห้าสิบสองนัดยิงห้าสิบสี่ประตูถ้าเราเอาจำนวนประตูจากเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะฮะของผู้เล่นในแผนกเกมรุก อาร์เซนอลเนี่ยไม่ว่าจะเป็น บุกโยซาก้านะครับไคฮาแวสนะกราเบียมาตินเนลลี่นะครับ มาตินโอเดกาดหรือแม้แต่เลโดทรอสซาเนี่ย มาบวกกันนะครับเอาห้าคนเนี้ยมาบวกกัน มันยังได้ไม่เท่าห้าสิบสี่ประตูของวิกตอร์เยเคเรสเพียงคนเดียวเลย นะแต่อย่างไรก็ตามนะก็ คือมันคนละลีก นะการเล่นอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอนก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่คือในโปรตุเกสเนี่ยก็จะมีทีมดังนะครับระดับพญายักษ์เนี่ยอยู่สามทีมนะสปอร์ติ้งลิสบอนก็หนึ่งในสามนะฮะอีกสองทีมก็คือปอร์โตแล้วก็เบนฟิก้านะครับลิสบอนนะครับก็พูดง่ายว่าเป็นสามนะเป็นเป็น big big three ของโปรตุเกสเพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละสัปดาห์ถ้าไม่เจอกันเองถ้าลิสบอนไม่ได้เจอเบนฟิก้าไม่ได้เจอปอร์โตก็เท่ากับว่านะครับคู่แข่งของพวกเขาเนี่ยก็จะอ่อนชั้นมากกว่าอ่าพูดง่ายว่าเจอทีมที่อ่อนกว่าเจอทีมที่ศักดินาชาติตระกูลต่ำกว่าเนี่ย แทบทุกสัปดาห์เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจที่เยเคเรสเนี่ยนะฮะจะยิงถล่มทลายนะครับแต่ไอ้ห้าสิบสี่ประตูจาก ห้าสิบสองนัดเนี่ยนะโอเคแหละแม้ว่าจะอยู่ลีกที่คู่แข่งอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมายนักแต่ถ้ายิงได้ระดับนี้ ก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดา บทพิสูจน์นะครับอยู่ที่ว่าอ่ะพอย้ายจากลีกโปรตุเกสมาเล่นในพรีเมียร์ลีกของอังกฤษอัตราความยากนะครับอัตราความ หนักหน่วงอัตราความรวดเร็วนะครับ speed บอลนะครับอัตราความ hardcore เนี่ย มันสูงขึ้น ทีนี้มันเป็นบทพิสูจน์เลยว่า คุณจะเอาตัวรอดในพรีเมียร์ลีกได้หรือไม่ ก่อนหน้านี้นะครับ เยเคเลสก็เคยค้าแข้งอยู่ในอังกฤษนี่แหละเพียงแต่ว่าไม่เคยลงเล่นในลีกสูงสุดของอังกฤษอย่างพรีเมียร์ลีกเลยแม้แต่เกมเดียวมาก่อนนี้เขาเคยอยู่กับไบรตันนะครับแล้วก็เคยเล่นในศึกแชมเปี้ยนชิพกับ ทีมช้างกระทืบโลงนะฮะอย่างโคเวนทรีซิตี้นะฮะแต่ไม่เคยเล่นในพรีเมียร์ลีกเลยแล้วก็ย้ายไปอยู่กับสปอร์ติ้งลิสบอนในโปรตุเกสแล้วก็ไปแหวกมดลูกออกจากครรภ์มารดาที่นั่นนะฮะ เป็นนักเตะ ที่เด็กผีนะก็ โหยหาอยากจะเอานะอยู่เหมือนกันแต่ นะครับแม้ว่าจะเป็นอดีตลูกทีมของรูเบนอโมริมนะแต่เจ้าตัวก็มีเจตจำนงชัดเจนนะฮะว่า อยากอยากมาเล่นกับทีมที่มีโอกาสประสบความสำเร็จ แล้วก็อยากมาเล่นกับทีมที่ได้เล่นในถ้วยใหญ่ยุโรป อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกส่วนแมนยูเนี่ยมาอยู่แล้วนะฮะมันก็ต้องมาตกระกำลำบากนะฮะไม่รู้ว่าย้ายมาอยู่กับรูเบนอโมริมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกพี่เจ้านายเก่าตัวเองเนี่ยจะอยู่จะไปได้สักกี่น้ำจะอยู่ยาวหรือเปล่าก็ดูทรงแล้วเนี่ยตูดร้อนตั้งแต่ยังไม่เปิดฤดูกาลนะฮะก็มีโอกาสสูงเหมือนกันที่ฤดูกาลหน้าจะอยู่ไม่ครบเทอมอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเยเคเลสเขาก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุด สำหรับตัวเองนะฮะไปอยู่กับอาร์เซนอลมีโอกาสได้ทั้งแชมป์มีโอกาสเล่นในถ้วยใหญ่ยุโรปเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญ มันเหมือนชิ้นส่วนสุดท้าย นะอาจจะใช้คำว่าจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย ที่ไปเติมเต็มนะฮะไปประกอบให้พลพรรคปืนใหญ่เนี่ยมีความสมบูรณ์แบบมากขึ้นเราลองนึกดูนะครับนี่ตอนนี้อาร์เซนอลฤดูกาลนี้นะครับเสริมทัพแบบชุดใหญ่เลยจัดหนักจัดเต็มนะฮะเฉพาะอย่างยิ่งตำแหน่งศูนย์หน้าที่มิเกลอาร์เตต้าเนี่ยเหมือนมี something wrong อะไรบางอย่างคือตั้งแต่มา คุมอาร์เซนอลนะครับตั้งแต่มาคุมอาร์เซนอลเมื่อธันวาคม สองพันสิบเก้า เนี่ย เคยซื้อกองหน้ามาร่วมทีมเพียงแค่คนเดียวก็คือกราเบียลเชซุส ของแมนซิตี้นอกนั้นไม่เคยมีใครเป็นกองหน้าตัวเป้าเลยนี่คือคนที่สองในในยุคของมิเกลอาร์เตต้าที่กระชากกองหน้าเข้ามาร่วมทีมอาร์เซนอลนะครับแล้วดูขุมกำลังของเดอะกันเนอร์สในฤดูกาลนี้ฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนะฮะซีซั่น สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก โอ้โหเสริมแบบจัดเต็มมาตินซูบีเมนดี้นะครับผู้ปฏิเสธหงแดงไม่ยอมเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกกับลิเวอร์พูลเมื่อฤดูกาลที่แล้วก็ย้ายมาสวมเครื่องแบบของไอ้ปืนใหญ่นะครับคริสเตียนนอร์การ์ดก็ย้ายมานะฮะเสริมเป็นกำลังสำคัญในแดนกลางโอ้โหแนวรุกก็เพิ่งได้ โนนี่ มาดูเอเก้นะฮะแล้วก็ตามมาด้วยวิกตอร์เยเคเรสเท่ากับว่าขุมกำลังขุมพลังนะครับในมือของมิเกลอาร์เตต้าในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงเนี่ย ต้องบอกว่าแม่ง น่าสนใจมากนะฮะเป็นขุมกำลังที่เปล่งปลั่งนะฮะเป็นขุมกำลังที่ดู หน้าหน้าขามเกรงเลยทีเดียวลองนึกดูนะฮะ มีเกปาไม่คนเป็นตัวสำรองของ ผู้รักษาประตูอย่าง ดาวิดรายาพูดง่ายๆว่ามาแย่งตำแหน่งมือหนึ่งกันดีกว่าอย่าเรียกว่ามาเป็นตัวสำรองเลยนะครับก็มือหนึ่งเนี่ยนะก็คิดง่ายๆมีทั้งรายารายาไม่อยู่ก็มีเกปา นะฮะ กองหลังก็ยังอยู่ครบครันนะครับกราเบียนมากันเยสเงี้ยวิลเลียมซาลิบานะฮะเบนไวท์ ยูเลนทิมเบอร์คาลาฟิโอลี่โอ นะไมลูอิสเคลลี่นะอยู่กันครบครันกลางนี่แน่นปึกนะครับมิเกลมาเรโนก็ยังอยู่นะดีแคลไลซ์นะครับโอ้โหมีดีแคลไลซ์มีมิเกลเมริโนจะขาดก็แต่ปาเตนะฮะก็เอ๊ะปาเตนี่เขาติดคดีข่มขืนนะฮะก็มีดีแคลไลซ์มีมิเกลเมริโนมีใครเมื่อกี้ผมบอกมีมาตินซูบีเมนดี้ โอ้โหนะมาตินโอเดกาด แนวรุกนะครับก็มีกองหน้าคนใหม่อย่างวิกตอร์เยเคเลสทางขวาก็บุกโยซาก้านะมีมาดูเอเก้มีกาเบรียลมาติเนลลี่ เลอันโดทรอสซาก็ยังอยู่ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า พวกพี่ๆเขาจะหยุดซื้อหรือยังนะครับหรือจะเอา โรดิโก้อีกคนหนึ่งที่เคยมีข่าวเพราะฉะนั้นฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับมันแน่ แชมป์เก่าเขาก็พร้อมนะฮะลงทุนนะฮะเหมือนกับตัวเองเป็นเจ้าของบ่อน้ำมันพร้อมที่จะป้องกันแชมป์แมนซิตี้ของเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็หื่นกระหายเหลือเกินนะฮะหลังจากเสียฟอร์มไปเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะต้องการที่จะทวงคืน บัลลังก์แชมป์พรีเมียร์ลีกของตัวเองกลับคืนมาอาร์เซนอล เป็นรองแชมป์มาสามปีติดต่อกันนะครับเป็นสามฤดูกาลติดต่อกันที่ ถูกล้อเลียนว่าเป็นทีมไร้ถ้วยไร้ความสำเร็จโอ้โหแล้วดูเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่ทีมจากลอนดอนเขาได้แชมป์กันหมดเลยโดยไม่เว้นแม้แต่กุ๊กไก่สเปอร์ หรือคริสตัลพาเลซไม่เคยได้แชมป์เฮียอะไรมาก่อนยังได้แชมป์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนมีเป็นทีมที่มีปมด้อยนะครับอาร์เซนอลนะเพราะฉะนั้นอาร์เซนอลต้องพยายามที่จะไล่ล่าความสำเร็จในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงให้ได้ ขณะที่เชลซีก็มีขุมกำลังที่ ยาวและใหญ่ นี่ถ้าอาร์เซนอลพลาดอีก ก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับที่ มิเกลอาร์เตต้า จะถูก โยนความผิดให้อ้าวก็นี่ไงมีกองหน้าแล้ว เอากองหน้าระดับดาวถล่มประตูเลยนะไม่ใช่กองหน้าธรรมดาด้วยถ้าได้กองหน้าระดับนี้ไปแล้ว ถ้ายังห่างเหินร้างราจากถ้วยแชมป์อีก มันก็จำเป็นต้องลงโทษผู้จัดการทีม ก็เป็นได้ <laughs>